ไวต้าฟู้ด เอเชีย 2023 เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทย นำทัพธุรกิจกว่า 460 รายจาก 40 ประเทศ โชว์สุดยอดนวัตกรรมเสริมอาหารอย่างยิ่งใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย เดินเครื่องยกระดับตลาดเสริมอาหารเติบโตกว่า 229 พันล้านเหรียญสหรัฐ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยเติบโตก้าวกระโดด
พิธีเปิดงานในวันนี้นะคะ จัดขึ้นสำหรับ 2 งานยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ Food Ingredient Asia และ Vitafoods Asia ได้เกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะคะ และวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมมาเปิดงาน แล้วก็มี ท่านผู้มีเกียรติที่เป็น Ambassador จาก 10 ประเทศนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนการจัดงานมาร่วมงานจัดงานครั้งนี้ ก็เด่นชัดค่ะ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวนะคะ ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเป็นฮับในการผลิตทั้งอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมเสริมอาหาร
ไวต้าฟู้ด เอเชีย 2023 เป็นโอกาสครั้งสำคัญสำหรับผู้ประกอบการในการเชื่อมต่อกับผู้ซื้อและผู้ผลิต รวมถึงขยายเครือข่ายทางธุรกิจระหว่างประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน คุณภาพของสินค้าและเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต รวมทั้งการนำสุขภาพที่ดีสู่ผู้บริโภคในประเทศไทยและเอเชีย เพิ่มโอกาสทางการตลาดที่ใหญ่ขึ้นในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและระดับโลกค่ะ